มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา เช้ามืด อากาศก็ค่อนข้างเย็น เย็นหนาว อากาศหนาวลง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ดูแลสุขภาพระมัดระวัง หาเสื้อตัวหน้าหนาใส่หลายๆตัว สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ห่มผ้าห่ม เพิ่มความอบอุ่น ระวังร่างกายอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงฤดูหนาวนี่ค่อนข้างจะรักษายาก นะรักษา กว่าจะหายก็ใช้เวลานานนะช่วงเวลาหนาวเนี่ย โรคที่เป็นก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกหวัดพวกไอเนี่ยพวกไข้นี่แหละ นะเพราะฉะนั้นต้องรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่ตลอด แต่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่อาบน้ำเลยต้องอาบน้ำนะ ต้องอาบน้ำอาบท่าบ้าง เพราะว่าในร่างกายของเรานี่ถ้า มันโดนน้ำก็จะเกิดความอบอุ่นขึ้นอาจจะหนาวบ้าง แต่ว่าเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยความอบอุ่นไออุ่นของเราก็จะออกมาแล้วก็ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนอกจากโรคหวัดโรคไอแล้วนี่ อากาศเย็นๆโควิดก็ชอบด้วย เราก็งดการไปอยู่ใน กลุ่มคนเยอะๆในในที่ชุมนุมชน ไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมส นะล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะ งดเว้นไปสถานที่ที่มันเสี่ยงๆนะก็ต้องต้องระมัดระวัง การเดินทางไกลๆที่จะไปร่วมกับผู้คนเยอะๆก็ต้อง มีการป้องกันตัว เรียกว่ากาดอย่าตก ต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง ให้มีชีวิตยืนยาวอยู่ต่อไปจะได้ ร่วมกันสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติกับสังคมต่อไป วันนี้เป็นวันพระใหญ่ท่านทั้งหลายขึ้นสิบแรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง สิ้นเดือนแล้วสิ้นเดือนแล้วสิ้นเดือนสิบสองแล้วในทางจันทรคติ ส่วนทางสุริยคติอีกไม่กี่วัน ก็จะสิ้นเดือนอีกยี่สิบกว่าวัน เพราะว่าวันนี้ก็วันวันที่สี่แล้ว แป๊บเดียววันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับติดจรวดวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนติดจรวดเลย เวลาผ่านไปนี่มันก็ เอาความเอาอายุมาให้เราอายุเราก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่ออายุเพิ่มขึ้นก็แสดงว่า เราแก่นะเราแก่ลงแก่ลงแก่ลง นะยิ่งลูกหลานของเราเจริญเติบโตขึ้นเราก็ยิ่งแก่ลงแก่ลง นะเราก็อย่าได้ประมาทให้พิจารณาคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ตลอดที่พระองค์สอนว่า ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เราจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้นะ ไม่มีใครที่จะ ล่วงพ้นความแก่ที่พิจารณาเช่นนี้นี่เพื่อให้เราไม่มัวเมาในในความหนุ่มความสาว คนเราถ้าคิดว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ก็จะไปหาความสุขทางด้านเนื้อหนังมังสานี่แหละ จะหลงติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสต่างๆ ก็จะปล่อยตัวปล่อยใจให้ห่างไกลจาก คุณงามความดีจากบุญจากกุศลเพราะฉะนั้นต้อง ระลึกไว้ ระมัดระวังใจไว้ไม่ให้มันมัวเมาหลงในวัยถ้าหลงในวัย เราก็จะประมาทเมื่อประมาทเราก็จะเป็นคนตาย นะตายในที่นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ตายทางด้านร่างกายแต่ว่าตายทางด้านจิตใจจิตใจเราก็ ตายจากคุณงามความดีตายจากบุญกุศล หลวงตาเคย กล่าวตลอดว่า วันศีลวันพระนี่ถือว่าเป็นวันสำคัญ ของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้องทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีเป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเราทำความดีมากเราก็จะจะได้บุญได้กุศลอย่างมากทีเดียว บุญกุศล เป็นมงคลกับชีวิตของเรานำชีวิตของเราให้จะให้เราเจริญก้าวหน้า ก็ควรสั่งสมไว้ตลอดวันละนิดวันละหน่อย หยอดกระปุกบุญไว้เยอะๆหยอดบ่อยๆกระปุกนั้นก็จะเต็มก็จะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง ส่วนความชั่วถ้าเราทำนิดๆหน่อยๆวันนี้เป็นวันดีเป็นวันพระ ทำหน่อยๆก็จะมากเหมือนกันนะทีนี้ ความบาปก็จะมาก บาปเนี่ยอย่าไปสั่งสมอย่าไปหยอดกระปุก การสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ สั่งสมบ่อยๆมันก็ มันก็ทำความนำความทุกข์มาให้เหมือนกับเรา เรามีแผลน่ะ มีแผลอยู่ที่ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง มันก็รู้สึกเจ็บนะเจ็บถ้าเราเกาอยู่เรื่อยๆเกาอยู่เรื่อยแผลก็ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้ เกิดการอักเสบเกิดหนองทำให้เจ็บปวดขึ้นมานะเมื่อเจ็บปวดขึ้นมาแล้วก็มีความทุกข์นะชั้นใดก็ดีความชั่ว บาปอยู่ในจิตในใจของเราก็เหมือนกันก็จะเกาะกินจิตใจของเรา ให้ให้จิตใจเรา มีความทุกข์มากเหมือนกัน วันศีลวันพระเป็นวันที่เราจะต้องรักษาศีลถ้ายังไม่สมาทานศีล ก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน นะให้สมาทานศีลเสียก่อนตั้งใจว่า เราออกจากบ้านในวันนี้เราจะไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ไม่ประพฤติผิดครอบครัวไม่ประพฤติผิดลูกเมียของคนอื่น เรียกว่าไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด ไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุขนะไม่เกี่ยวข้องสิ่งเหล่านี้นี่ สมาทานศีลแล้วเนี่ยตั้งใจตั้งใจรักษาให้ได้ระมัดระวังใจ ของเราอยู่ตลอดอย่าไปล่วงละเมิด อ่า อย่าไปล่วงละเมิดตามสิกขาบทที่เราได้สมาทานไป นะเราก็จะปลอดภัยไปไหนก็จะปลอดภัย อ่าเพราะว่าการรักษาศีลนี่สุดยอดเลยท่านทั้งหลายมันเป็น มันเป็น อ่าเกราะป้องกันภัยอันตรายต่างๆทำให้เราไม่มีภัยไม่มีเวร นะสังคมเราจะเรียบร้อยดีงามก็เพราะว่าเรามีศีลเป็นเครื่องป้องกันเป็นเครื่องรักษานี่แหละ เนื่องจากเป็นวันอุโบสถนะ ผู้ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลอยากเพิ่มบุญเพิ่มบารมีมากขึ้นก็ควรจะรักษาอุโบสถอุโบสถศีลด้วย เพราะว่าอุโบสถศีลก็เพิ่มเข้าไปอีกสามข้อ มันก็ไม่มากนะสามข้อหนึ่ง ก็เพิ่มจากข้อที่ห้าก็เป็นข้อที่หก งดเว้นจาก การรับประทานอาหารในเวลาวิกาล รับประทานอาหารในเวลาวิกาล ข้อ เจ็ดงดเว้นจากการประดับตกแต่งจากการดูมหรสพสิ่งบันเทิงทั้งหลายทั้งปวงที่จะทำให้จิตใจเรา จิตใจเราวุ่นวาย และ ข้อที่แปดก็งดเว้นจากการนอนการนั่ง การ นอนบนที่นอนนุ่มๆสูงๆภายใน ยัดด้วยนุ่นหรือสำลี สามข้อสุดท้ายนี้เป็นเป็นส่วนที่เกี่ยวกับตัวเราโดยเฉพาะ ทำให้สุขภาพเราดีท่านทั้งหลาย ศีลศีลสามข้อสุดท้ายนี่ ศีลห้าข้อแรกนี่เป็นฐานที่เราจะทำให้เราอยู่ในครอบครัว อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข แต่ศีลสามข้อหลังนี่ทำให้สุขภาพเราดี ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างอย่างศีลข้อที่หกไม่รับประทานอาหารในเวลาวิกาล อาหารที่เรารับประทานนี่ ทาง นักวิชาการโภชนาการท่านกล่าวไว้บอกว่าอาหารเช้านี่เปรียบเสมือนกับทองคำนะเป็นทองคำเลยล่ะ เป็นทองคำหรือว่าเป็นมื้อที่สำคัญ อาหารเช้าเนี่ยเราต้องรับประทานทำให้ร่างกายเราแข็งแรงร่างกายมันต้องการอาหารเพราะว่าตลอดคืนมาเนี่ย กระเพาะมันทำงานย่อยอาหารตลอด นะท้องมันก็ว่างแล้วทีนี้อาหารเช้ามื้อเช้าเนี่ยเราเราต้องรับประทานอาหาร บางคนทานแต่กาแฟ ทานแต่โอวัลตินยังไม่เพียงพอท่านทั้งหลายยังไม่เพียงพอต้องรับประทานอาหาร อาหารหนักๆเลยหรือจะทาน โอ้หนักไม่ค่อยไหวหลวงตายังไม่ค่อยหิว เอางั้นก็เอาข้าวต้มก็ได้นะรับประทานข้าวต้มก็ได้แต่ว่าก็ให้ให้มันอิ่มมื้อเช้านี่ต้องทาน หลายคนไม่ค่อยทานอาหารเช้าก็ทำให้เป็นโรคกระเพาะ โดยเฉพาะอย่างลูกๆหลานๆของเราเนี่ยไม่ค่อยทานอาหารเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยกินอะไรกินน้ำอัดลมเลยนะเป๊ปซี่โคลาแฟนต้า นะกินของเหล่านี้เลยนะทำให้สุขภาพเราเสื่อมเสียตั้งแต่เล็กแต่น้อย ถ้า เพิ่มโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มน้ำตาลเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นควรรับประทานอาหาร อาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่เป็นมื้อที่สำคัญเปรียบเสมือนกับทองคำ ทำให้ร่างกายเรานี่ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน แต่ว่าอาหารมื้อมื้อสายๆมื้อกลางวันมื้อกลางวันเปรียบเสมือนกับ เปรียบเสมือนกับเงิน ทองเงิน เปรียบเสมือนกับเงินเรียกว่ามีความสำคัญ รองลงมา รองลงมาก็รับประทานอยู่ อย่าก็ไม่ควรรับประทานเยอะถ้ารับประทานเยอะเนี่ยง่วงนะทีนี้เนี่ยเกิดความง่วง ในการที่จะปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจต่างๆก็เอาพอดีพอดี อาหารมื้อเย็นไม่ต้องรับประทานก็ได้นะลองถือแบบพระสงฆ์ แบบพระสงฆ์สมณะชีพราหมณ์เนี่ยไม่ไม่ฉันภัตตาหารเย็นไม่รับประทานอาหารเย็นมันรู้สึกว่ามันเบานะเบาเนื้อเบาตัวท่านทั้งหลายลองปฏิบัติดู เบาเนื้อเบาตัวมันเปรียบเสมือนกับทองแดงนะทองแดงมีค่าน้อยลงมาอีก รองลงมาอีกจากเงิน ลองไม่รับประทานอาหารเราจะรู้สึกเบานะคนที่อ้วนๆน้ำหนักเยอะๆเนี่ยลองงดอาหารเย็น งดอาหารเย็นแล้วก็จะทำให้ร่างกายนี่เบาสบายเนื้อสบายตัว ดื่มแต่น้ำก็พอ ถ้าหิวก็ดื่มน้ำผลไม้เอา ถ้า มันจะหิวมากให้ดื่มน้ำผลไม้หรือว่าน้ำหวานนิดๆเนี่ยน้ำ น้ำแดงนะพวกนี้ก็สามารถที่จะดื่มได้ แต่ว่าถ้าเรางดอาหารเย็นได้เนี่ยก็ทำให้ประหยัด ครอบครัวเราก็ประหยัดลงงดอาหารสักมื้อนึง เว้นอาหารเย็นไปสุขภาพจะดีขึ้น น้ำหนักจะลดลงความอ้วนความอะไรต่างๆก็จะลดลดลง เมื่อความอ้วนลดลงน้ำหนักลดลงไขมันน้อย โรคภัยไข้เจ็บก็จะเบียดเบียนน้อยลง แต่บางคนเนี่ยทั้งอาหารเย็นอาหารดึกด้วยเนี่ยก็ถือว่ามากไป วันละสี่มื้อห้ามื้อ กินตลอดอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นศีลข้อที่หกนี่เป็นศีลเพื่อสุขภาพ ศีลคือศีลเพื่อสุขภาพทำให้ร่างกายสุขภาพของเราดีขึ้น ศีลข้อที่เจ็ดนะงดเว้นจากการประดับตกแต่งประดับตกแต่ง ประดับตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับต่างๆนะเครื่องประดับต่างๆให้สวยให้งามตุ้มหูเอามาใส่นะสร้อย สร้อย คอเอามาใส่ห้อยเต็มเลยบางคนนี่เหมือนตู้ทองเคลื่อนที่ นะ กำไลแขนกำกำไลแขนกำไลขานะเอามาห้อยใส่ เรียกว่าเป็นตู้ทองเคลื่อนที่ เอาไปบางทีก็ถูกโจรจี้ปล้นเอาอย่างยิ่งทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องระมัดระวังประดับประดาไปในที่ต่างๆบางทีหลวงตาไป ไปร่วมในงานศพอย่างนี้นะคนทั้งหลายก็จะแต่งแต่งไปประกวดประชันกัน ไปไว้อาลัยให้เกียรติกับผู้ตายแต่ว่าไปประกวดประชันทางด้านเครื่องประดับตกแต่งศีลข้อที่เจ็ดนี้เรารักษาอุโบสถก็งดจากเครื่องประดับต่างๆยกเว้นนาฬิกาเอาไว้ดูเวลานะ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านี่ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนี่ เป็นแบบเป็นอย่างที่ดีนะให้เราในด้านการ แต่งเนื้อแต่งตัวนะพูดภาษาชาวบ้านพระองค์แต่งตัวด้วยชุดชุดธรรมดานี่แหละชุดธรรมดาทั่วๆไป ไม่เห็นมีเครื่องประดับไม่เห็นใส่สร้อยอะไรต่างๆนะยกเว้นนาฬิกานะมีนาฬิกาเป็นเครื่องประดับของพระองค์ถ้าเราสังเกตเห็น เพราะฉะนั้นนี่เป็นแบบเป็นอย่างที่ดีให้กับพวกเราอย่างมากเลยทีเดียว เครื่องประดับต่างๆนะของพวกนี้งดเว้นเสียมันจะได้ไม่หนักนะบางคนเอาไปเอาไปเก็บไปฝากไว้ในที่ที่ปลอดภัย จะได้อุ่นกายอุ่นใจสบายใจ บางคนเอาใส่กระเป๋าไปด้วยนะใส่กระเป๋าไปเลยนะที่ต่างๆไปลืมไว้ที่นี่นี่ไปลืมไว้ก็เสียลงเสียดาย เพราะฉะนั้นรักษาอุโบสถนี่งดเว้นจากการประดับตกแต่งเครื่องประดับ แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆนะงดเว้นใช้ อ้าวใช้แต่เครื่อง น้ำมันที่น้ำมันที่มันจะทำให้ร่างกายผิวกายชุ่มชื้นนะช่วงฤดูหนาวนี่ถ้าเราไม่ทามันก็ทำให้ร่างกายเหี่ยวแห้งไปก็ให้มันชุ่มชื้นบ้าง นะให้ร่างกายมันชุ่มชื้นผิวจะได้ไม่แตกเนี่ยก็งดเว้นจากเครื่องประดับตกแต่ง เครื่องประดับตกแต่งเพราะว่าบางคนนี่ประดับตกแต่งมาก โดยเฉพาะโดยเฉพาะเครื่องสำอางต่างๆจนหน้าพังหมดผิวพังหมด นะอยากจะสวยจะงามพูดง่ายๆอยากสวยจะงามจะหล่อ ก็เลยตกแต่งอย่างเต็มเลยจัดเต็ม แล้วก็งดเว้นจากการดูสิ่งบันเทิงต่างๆสื่อบันเทิงต่างๆเอาลองงดเว้นพอถึงวันอุโบสถถ้าเราจะรักษาอุโบสถศีลงดเว้นจากการใช้โทรศัพท์สักวันหนึ่งจะดีไหม ว่ามันมันกังวลนะทุกๆวันนี้เนี่ยโทรศัพท์นี่ถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าที่หกทุกคนก็จะมีลูกเล็กเด็กแดงไปไหนมันก็จะถือโทรศัพท์ เหมือนเหมือนเราเป็นเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งต้องถือโทรถือโทรศัพท์เดี๋ยวสักครู่ก็เอามาเขี่ยและเขี่ยเขี่ยเขี่ยกันนะแต่ก่อนเราจะบอกว่าสังคมก้มหน้า สังคมก้มหน้าไม่ค่อยคุยไม่ค่อยมองกัน นะก็จะ เขี่ยโทรศัพท์อย่างเดียว เขี่ยโทรศัพท์ดูโทรศัพท์บางทีไปนั่งในงานอะไรต่างๆได้ยินเสียงตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งบางคนเปิดโทรศัพท์เสียงดังเลยนะเปิดออกลำโพงอย่างเนี้ย อ่าก็เรียกว่าโชว์เลยโชว์เสียงว่าใครโทรมาหา อ่าเปิดออกลำโพงพูดเสียงดังเลยนะทำไมถึงพูดเสียงดังเพราะมันมันไม่ค่อยได้ยิน มันไม่ค่อยได้ยินใช้โทรศัพท์มากๆเนี่ยบางทีประสาทมันเสียเหมือนกัน หูตาเสียหมดนะ หูก็ไม่ค่อยได้ยินแต่แต่แต่ก่อนเนี่ยพูดเบาๆก็ได้ยินพอมาเริ่มใช้โทรศัพท์เนี่ยมันชักตึงซะแล้วนะ อ่าสิ่งต่างๆอวัยวะส่วนต่างๆนี่มัน มีอย่างเดียวที่ตึงคือหูอ่าหูตึงไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันมันมันดีมันทำให้ไม่ได้ยินเพราะนั้นงดเว้นสื่อบันเทิงนะสื่อบันเทิงโทรศัพท์ทีวีเรางดนะงด สิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันจะเป็นข้าศึกข้าศึกทำให้ใจเราวุ่นวาย ถ้าเรางดได้นี่ยอดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะวันรักษาอุโบสถศีลแล้วก็ ข้อที่แปดงดเว้นจากการนอนการนั่งบนที่นอนสูงที่นอนใหญ่ บางทีเรานอนบนฟูกหนาๆนี่ ไม่ดีนะท่านทั้งหลายท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน นอนบนฟูกหนาๆจะปวดเมื่อยปวดหลังมันนุ่มมันอุ่นก็จริงนะหน้าหนาวเนี่ยอุ่นก็จริงถ้านอนฟูก นอนฟูกนั่งบนฟูกมันอุ่น มันอุ่นอบอุ่นแต่ว่ามันปวดหลังขอโทษทีปวดก้นอ่าปวดก้นนั่งนานๆก็ปวดก้นเหมือนกันเพราะอะไรมันมันนุ่มอ่ามันนุ่มมันนั่งลงไปแล้วมันมันไม่สนิท มันไม่สนิท พื้น ก้นเรามันมันไม่สนิทเวลาเรานั่งลงไปนอนก็เหมือนกัน มันไม่ตรงร่างกายไม่ตรงมัน ทำให้ร่างกายเราคดๆงอๆเพราะฉะนั้นถ้านอนพื้นได้นี่ก็จะดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนี่พ่อหลวงรอเก้าเนี่ยพอถึงวันศีลวันพระวันอุโบสถนี่ ท่านจะปูผ้าขาวนะปูผ้าขาว เอาผ้าขาวพื้นเดียวนะแล้วก็บรรทมหรือนอนบนผ้าขาวนี่รักษาอุโบสถศีลเช่นเดียวกัน เรียกว่าสามข้อสามข้อหลังนี่ข้อที่หกข้อข้อที่เจ็ดข้อที่หกงดเว้นจากการ กินอาหารในเวลาวิกาลข้อแปดงดเว้นจากการประดับตกแต่งการดูสื่อบันเทิงต่างๆ ข้อที่แปดงดเว้นจากการนอนการนั่งบนที่นอนสูงที่นอนใหญ่นี่ เรียกว่าเป็นการรักษาสุขภาพของเราให้ดี รักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรง ลดความฟุ่มฟุ่มเฟือยต่างๆที่จะเกิดจะมีขึ้น ก็เป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของตัวเราเองผู้รักษาอุโบสถศีลนี่จึงทำจึงเป็นการส่งเสริมตัวเองให้มีสุขภาพดีท่านทั้งหลายวันศีลวันพระวันพระใหญ่นี่หลวงตาอยากเชิญชวนท่านทั้งหลายรักษาอุโบสถศีล ช่วงโควิดเราไปวัดไปรักษาอุโบสถศีลที่วัดนอนวัดนอนวาไม่ได้ ไปรวมตัวกันหลายๆคนไม่ได้มันอันตรายเนาะบางวัดบางแห่งท่านก็ไปอยู่ ท่านก็ไปรักษาอุโบสถศีลที่ที่วัดแต่ง แต่งแต่งชุดขาวไปนะชุดขาวก็เป็นชุดแห่งความบริสุทธิ์ แสดงถึงความบริสุทธิ์ทางกายแล้วก็ต้องบริสุทธิ์ทางจิตทางใจด้วย เรารักษาอยู่ที่บ้านก็ได้อธิษฐานเอาอธิษฐานเอา งดเว้นจากการพูดการคุยในวันเมื่อรักษารับศีลอุโบสถแล้วก็งดเว้นจากการพูดการคุย ไม่คุยเรื่องต่างๆเรื่องภายนอกนะเรื่องภายนอกที่จะทำให้จิตใจเราวุ่นวาย เรื่องอะไรบ้างล่ะเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องลูกเรื่องผัว นะเรื่องวัสดุสิ่งของทรัพย์สมบัติต่างๆเรื่องช้างเรื่องม้าหลวงตาไม่มีช้างหรอกเนาะ อาจจะมีอยู่ก็ได้ เรื่อง ข้าวของสินค้าราคาสูงราคาต่ำข้าวราคาถูกอะไรก็งดเว้นจากการพูดการคุยการบ้านการเมืองสงบนิ่งภาวนาท่านให้ภาวนาในวันศีลวันพระในวันอุโบสถนี่ อุโบสถแปลว่าการเข้าไปรักษารักษาอะไรรักษากายรักษาวาจารักษาใจของเราให้ดี รักษากายนะระมัดระวังกายไม่ให้ไปละเมิด ไม่ให้ไปฆ่าไปเบียดเบียนไป ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน รักษากายระมัดระวังกายมีสติในการบริหารกายถ้าเรามีสติในการรักษากายดูแลกายของเราให้ดีกายเราก็จะเป็นบุญ รักษาวาจาเนี่ยวาจานี่แหละสำคัญมาก รักษาวาจาของเรารักษาลิ้นของเรานะไม่ให้ลิ้นมันไป มันไป เรียกว่าไปพูดโกหกไปพูดส่อเสียดพูดคำหยาบด่าร้ายคนนั้นคนนี้เนี่ย รักษาจิตรักษาใจเนี่ยไม่ให้ใจมันฟุ้งซ่านให้มันใจมันสงบอยู่กับพุทโธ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 นี่ตลอดวันถ้าทำได้นี่ดีเลิศประเสริฐศรีเลยท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นหลวงตาก็อยากเชิญชวนให้เราทั้งหลายเพิ่มบุญเพิ่มบารมี ในวันพระวันศีลวันนี้เป็นวันพระใหญ่เป็นวันศีลใหญ่ให้เราได้รักษาศีลศีลห้าศีลอุโบสถให้ได้ลองปฏิบัติดู ลองปฏิบัติดูสุขภาพเราจะดีทั้งกายวาจาใจ ศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดปลอดภัยธรรมสวัสดีเจริญพร